ยามเช้าวันนี้นะคะ ไม่มีหมอกนะ มีเบาๆทางฝั่งนู้น แต่วันนี้เราเห็น สันทรายกลางแม่น้ำ ชัดเจนเลย อันนี้ก็เป็นแม่น้ำแควน้อยนะคะ ตรงนั้นเป็น ตรงวัดน่ะคือวัดหาดงิ้ว เป็นสะพานแขวน ข้ามแม่น้ำไปนะคะ ก็เป็นทางสัญจร ของคนในพื้นที่นะ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่า เดินหรือซาเล้งนะคะ รถยนต์ผ่านไม่ได้ เมื่อวานเราก็แว้นไปฝั่งนู้น ตรงนี้ตอนนี้น้ำที่เขื่อนน่าจะไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็ทำให้เราเห็นสันทราย ริมสองฝั่ง แม่น้ำก็จะเป็น พวกกรวดสันทรายก็อยู่ตรงกลางน้ำนะคะ ก็มีกรวดปนด้วยมองไกลๆ มันก็ ค่อนข้างหยาบ เดี๋ยวไว้จะพาเด็กๆมาดู ตรงระดับที่เราอยู่ข้างบนนี้นะคะ ตรงนี้ ก็คือ เทอเรสของแม่น้ำแควน้อยนั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าตรงพื้นที่ด้านล่างตรงนี้มีการปรับที่ไหม หรือว่าจะเป็นเทอเรสอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวต้องดูพื้นที่รอบๆนะคะ ฝั่งที่เราอยู่เนี่ย เป็นฝั่งที่มีการสะสมตัวนะคะ ฝั่งด้านนู้น ก็เป็นฝั่งที่มีการกัดเซาะนะคะ